ในที่สุดก็ทำเพลงเปิดของเกม Van Helsing P S สอง สักที ก็ถึงมีเมมบูทกับแฟลชไดรฟ์อ่ะ ดูซิว่าผมมีอะไรบ้าง ดำ เทาอ่ะ เขียว แดงดำ โอ้ สีฟ้าด้วย มีแดงดำสอง เดี๋ยวรอบหน้าผมจะซื้อส่วนของผมมั่ง โอเคผมผมควรจะเลิกพูดมากสักที อย่ามัวแต่พูดมากเลย Dead Watch ผมก็ไม่กล้าเล่นนะ แค่เนี้ย ด็อกเตอร์วิกเตอร์ กลายเป็นตัวประหลาด ฮะ หอนาฬิกาคล้ายลอนดอนเลย เออเออ มาถึงปารีสแล้ว กลายเป็นด็อกเตอร์ไฮ